พรีวิวก่อนเกมลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนมาดริดนะครับในเกมแชมเปี้ยนลีกหากย้อนกลับไปดูสถิติเรียกได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยแพ้มาโดยตลอดเลยแต่ประเด็นที่สำคัญช่วงนี้มาดริดฟอร์มไม่ดีแตกต่างจากลิเวอร์พูลนะครับและเกมนี้ถือว่าสำคัญเลยหากลิเวอร์พูลนั้นต้องการเข้ารอบสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับก็กลับมาอีกแล้วสำหรับค่ำคืนแชมเปี้ยนลีกนะครับเรียกได้ว่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ดีมากๆเลยนะครับรั้งอันดับหนึ่งนะครับแบบหนาวๆนะครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกก็รั้งอันดับหนึ่งแบบหนาวๆด้วยเช่นกันนะครับช่วงนี้เนี่ยเด็กหงโคตรหนาวเลยแต่วันนี้จุดที่น่าสนใจเลยก็คือนะครับถึงแม้ลิเวอร์พูลนั้นจะฟอร์มดีสุดๆเลยแต่หากย้อนกลับไปนะครับลิเวอร์พูลเจอมาดริดก่อนหน้านี้อ่ะอย่างหกเกมหลังสุดเลยลิเวอร์พูลแพ้ไปห้าเสมอไปหนึ่งนะครับโอ้โหฟอร์มแบบโคตรแย่เลยเจอมาดริดจึงทำให้อ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูแหละครับว่าลิเวอร์พูลจะล้างอาถรรพ์ได้หรือเปล่านะครับและหากเก็บสามแต้มเกมนี้ได้โอกาสเข้ารอบเนี่ยผมมองว่าสูงเลยนะเพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมจึงแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้น สิบสี่ บาทหรือรายเดือน ห้าสิบเก้า บาทอีกทั้งโปรโมชั่นแถมฟรีวิวอีก หกสิบ วันคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดู YouTube ได้โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้นสนใจแอดไลน์ Berry พี เอ็ม ฐานลูกค้ากว่า ห้าหมื่น คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นมีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาดหรือถ้าอยากดู Netflix นั้นก็สามารถติดต่อเจ้านี้ได้ด้วยเช่นกันอย่าลืมแอดไลน์มา Berry พี เอ็ม หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลยก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับหากเทียบหกเกมหลังสุดนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหเรียกว่าแพ้ตลอดเลยอ่ะอย่างเกมล่าสุดก็แพ้มาดริดไป หนึ่งศูนย์ ที่บ้านมาดริดหรือเล่นในบ้านตัวเองนั้นก็แพ้ไป สองห้า ศูนย์หนึ่ง แล้วก็มีไปเสมอ ศูนย์ศูนย์ มาดริดก็ยังโอเคหน่อยหรือในบ้านมาดริดนั้นก็ไปแพ้ สามหนึ่ง อีกสองเกมนะครับคือสถิติแย่มากๆแต่ว่ามาดริดในฤดูกาลนี้ถือว่าฟอร์มไม่ดีเลยนะครับถึงแม้ว่าสองเกมหลังสุดนั้นเนี่ยจะสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งสองเกมแต่นะครับถ้าหากเจาะไปดูเรื่องการเล่นของมาดริดผมก็มองว่านะครับก็ยังไม่ได้เล่นดีสักเท่าไหร่นะครับยังมีความเก้ๆกังๆหรือไปเจาะลึกนะครับที่อาการบาดเจ็บของนักเตะของมาดริดโอ้โหเรียกได้ว่าเจ็บเยอะเลยนะครับอย่างมาดริดเนี่ยชัวเมนี่ไม่สามารถลงได้ด้วยการบาดเจ็บนะครับล่าสุดวินิซิอุสจูเนียร์ก็ลงไม่ได้ผู้รักษาประตูนะครับอย่างกุตัวลงไม่ได้ดาวิดอาราบาก็ลงไม่ได้นะครับหรือมิลิเตานั้นที่เจ็บยาวไปนะครับแล้วก็โรดิโก้นั้นเนี่ยก็ต้องเช็คอีกแล้วครับว่าสามารถเล่นได้หรือเปล่าขาดตัวเยอะมากๆส่วนฝั่งลิเวอร์พูลนั้นตัวที่ขาดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้เล่นแบบจริงๆจังๆให้กับลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับแต่โอเคอาจจะมีอลิสันเบเกอร์กับโชต้าที่สองคนนี้หลักๆนะครับแล้วก็อาจจะมีเทรนต์อาร์โนนะครับที่ต้องดูว่าฟิตหรือเปล่าในการเล่นเกมนี้แต่ถ้าเทียบความเสียหายและการของตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมอ่ะเป็นผมผมก็มองว่านะครับมาดริดนั้นดูเสียหายมากกว่ายิ่งฟอร์มช่วงนี้ไม่ค่อยดีด้วยนะครับจึงทำให้เนี่ยโอ้โหในเมื่อนักเตะบาดเจ็บอีกเนี่ยมันทำให้พวกเขานั้นเล่นยากมากๆไปดูเศษตัวจริงคาดการณ์แล้วกันเนาะสำหรับทั้งสองทีมนะครับเริ่มที่ลิเวอร์พูลผู้รักษาประตูนั้นเป็นเคเลเฮอร์นะครับคือแทบไม่ได้ต่างจากอลิซอนเลยนะตอนเนี้ยคือเล่นดีมากๆฟอร์มดีมากๆนะครับแบ็คขวานั้นน่าจะใช้คอนเนอร์แบดลี่เหมือนเดิม ซึ่งเกมที่แล้วเนี่ยถามว่าฟอร์มดีหรือเปล่าถ้ามองโดยส่วนตัวผมนะจังหวะการตัดสินใจสุดท้ายยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่เกมนี้ค่อนข้างเหมาะกับแบดลี่นะครับเพราะว่าแบดลี่เนี่ยมีความวิ่งสู้ฟัดนะครับเมื่อเจอความเร็วของมาดริดหรือความเก่าของมาดริดนั้นอ่ะผมมองว่าจุดนี้จะดีนะส่วนคู่หลังนั้นโคนาเต้ยืนคู่กับฟานไดแน่นเหมือนเดิมนะครับแบ็กซ้ายนั้นน่าจะกลับมาใช้ซิมิคาร์ดนะครับเพราะว่าอาจจะต้องพักโรเบอร์สันโรเบอร์สันนั้นลงทุกเกมไม่ไหวแล้วนะตอนนี้ส่วนกองกลางคู่นะด้านกาเฟนแบกยืนคู่กับแม็กอลิสเตอร์ปีกซ้ายหลุยส์ดิอาร์ตน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงหลังจากที่พักไปเกมที่แล้วให้ลงมานิดนึงกองกลางตัวลุกนั้นเป็นเคอร์ติสโจนนะครับปีกขวาซาร่าหน้าเป้าเป็นดาวินนูนเยสนะครับซึ่งผมเห็นด้วยนะว่าเกมนี้โจนนั้นน่าจะมีประโยชน์นะครับด้วยความที่ว่าโจนเป็นนักเตะที่เก็บบอลครองบอลดีทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยที่อยากจะได้บอลจริงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้เนี่ยความม้วนของโจนนี่แหละในการเก็บกินบอลนะครับเพราะบางทีการปล่อยบอลเร็วอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีสักเท่าไหร่ส่วนหน้าเป้าก็เป็นนูนเยสนะครับเกมเนี่ยเอาจริงมันก็ไม่ได้มีตัวเลือกดีมากมายนะถ้าสำหรับผมนะโดยส่วนตัวเนี่ยผมอยากให้ดิอาร์ตยืนเป็นหน้ามากกว่านะแล้วก็กักโปปีกซ้ายแต่โอเคนูนเยสมันก็ได้ทีเด็ดเรื่องการช่วยไล่ press นะครับซึ่งแน่นอนว่าตัดไปที่ฝั่งของมาดริดมาดริดนักเตะเจ็บเยอะมากๆนะครับผู้รักษาประตูเป็นลูนินแบ็คขวานะครับเป็นลูคัสวาสเกสนะครับกองหลังเป็นราอูยืนคู่กับรูดิเกอร์แบ็คซ้ายเป็นเมนดี้นะครับส่วนกองกลางนั้นเป็นบาเบเดโมดิกคามาวิงกาเบอร์ลิงแฮมนะครับคือจากผังมันจะเป็นแบบว่ากลางสี่ใช่ไหมเหมือนกับว่าเป็น สี่ สี่ สอง แต่จริงๆเนี่ยพอยืนจริงๆมันไม่แบบนั้นหรอกมันจะเป็น feel แบบว่ายืนหุบเข้ามาตรงกลางหน่อยส่วนกองหน้านั้นเป็นเอ็มบัปเป้ยืนคู่กับเอนริกซึ่งปัญหาเดิมของมาดริดนั้นเรื่องการเล่นนะครับที่ดูไม่ค่อยเข้าฝักสักเท่าไหร่นะครับอย่างเอ็มบัปเป้โอเคเกมล่าสุดยิงได้แต่นะครับก็มีหลายช็อตเลยนะครับที่เสียความมั่นใจไปเยอะเกมนี้วินิซิอุสไม่ได้ลงเชื่อว่าเอ็มบัปเป้นั้นเนี่ยอาจจะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นเหมือนกลายเป็น เอส ของทีมและเพราะว่าตัวหลักไม่ได้ลงใช่ไหมเขาน่าจะต้องไปเล่นในตำแหน่งนะครับหน้าฝั่งซ้ายมากกว่านะครับจุดนี้น่าสนใจเลยว่าเอ็มบัปเป้นั้นจะสร้างนะครับความอันตรายนะครับให้กับลิเวอร์พูลได้มากน้อยมากแค่ไหนซึ่งน่าจะเป็นการเจาะนะครับโดยเน้นเลยนะครับบุกไปทางแบดลี่และเกมนี้นะครับน่าจะใช้ความแข็งแกร่งของเบอร์ลิงแฮมเนี่ยในการสอดแทรกขึ้นไปนะเพราะว่ามันไม่มีวินิซิอุสในการเล่นใช่ไหมต้องการเบอร์ลิงแฮมละในเกมนี้นะครับในการสอดไปหลังจากที่ก่อนหน้าเนี่ยถูก drop บทบาทลงต้องลงมาช่วยเกมรับมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยสำหรับผมเกมเนี่ยง่ายๆเลยนะครับพยายามเจาะนะครับฝั่งขวาของมาดริดให้เยอะๆดิอาร์ตนั้นต้องใช้ความเร็วการเลี้ยงจี้กินตัวนะครับในการเจอกับวัตเกตบ่อยๆเพราะว่ามันจะสามารถทางแผงเกมรับนะครับของมาดริดได้และจะทำให้ซาร่าหรือนูนเยสนั้นมีโอกาสในการเข้าทำมากยิ่งขึ้นซึ่งเกมนี้นะครับโอเคแหละถ้ามองจากฟอร์มในตอนนี้ที่ผมพูดแล้วว่าลิเวอร์พูลดีกว่าแต่มาดริดนั้นมักจะมีทีเด็ดเสมอในเกมแชมเปี้ยนลีกเกมนี้เนี่ยก็ห้ามประมาทอย่างน้อยๆลิเวอร์พูลนั้นต้องเก็บบอลให้ได้เยอะๆอย่าปล่อยให้มาดริดนั้นได้ครองบอลและเกมนี้คนที่สำคัญสำหรับผมมองว่าจะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับเพราะว่าแม็กอลิสเตอร์นั้นมีทีเด็ดเรื่องการจ่ายบอลการคุมเกมนะครับจุดนี้สำคัญนะเกมแชมเปี้ยนลีกเนี่ยบางทีการที่คุณเร่งอย่างเดียวมันไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นแต่การมีแม็กอลิสเตอร์ในการคุมเกมแดนกลางทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเล่น control เกมได้และยิ่งถ้าเกมนี้มาดริดนั้นเลือกส่งโมดริกลงมาเล่นเนี่ยโอ้โหอันนี้น่าสนใจเลยโมดริกนั้นคุมเกมดีมากๆนะครับพอคุมเกมดีปั๊บเนี่ยถ้าไม่ได้มีแม็กอลิสเตอร์ในการช่วยคุมจะทำให้กลางของลิเวอร์พูลนั้นอาจจะตุบปัดตุบเป๋ไปเลยนะครับ feel เล่นแบบดาวรุ่งเล่นอ่ะมันจะมีความมุทะลุสูงซึ่งดีถ้ามุทะลุและทำได้แต่บางจังหวะนั้นถูกช็อตนะครับการจ่ายบอลหรือการเล่นแบบเก่าๆของมาดริดในการสวนกลับจะทำให้ลิเวอร์พูลนั้นแย่ได้ ซึ่งเกมนี้สำหรับผมลิเวอร์พูลเนี่ยเก็บ สาม แต้มเรื่องดีอยู่แล้ว แต่เก็บ หนึ่ง แต้มก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไรนะครับ เพราะว่าหลักๆแล้วลิเวอร์พูลแบบจะไล่เป็นบ้าเป็นหลังกับเกมนี้เนี่ยผมมองว่านะครับก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเกมกับแมนซิตี้ต่อซึ่งแน่นอนว่าลิเวอร์พูลแพ้เกมนี้ถามว่าเสียหายไหมโอเค เรื่องความแพ้มันเสียหายอยู่แล้ว แต่มันไม่ได้เสียหายมากมายขนาดนั้นเมื่อเทียบกับเกมที่ต้องไปเจอกับแมนซิตี้เกมนี้ลิเวอร์พูลนั้นอาจจะต้อง manage ให้ดีๆในการเล่นนะครับคือเล่นให้ safe หน่อยพยายามเล่นตามจังหวะ control เกมได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะฝั่งที่อยากจะเก็บ สาม แต้มมากกว่านั้นน่าจะเป็นมาดริดนะครับด้วยสถานการณ์ของเขาในตอนนี้ สี่ เกมชนะไป สอง แพ้ไป สอง สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับพวกเขานั้นอยากจะได้ สาม แต้มมากๆ อาจจะเล่นเกมบุกมากเลยกับลิเวอร์พูลนะครับถึงแม้จะเป็นทีมเยือนลิเวอร์พูลก็ต้องฉกฉวยจังหวะนี้ในการเล่นเกมโต้สวนกลับนะครับซึ่งความเร็วของนูนเยสจะมีประโยชน์มากๆในเกมนี้นะครับเกมนี้ผมมองว่าอาจจะมีประตูจากลูกสวนกลับและสกอร์นั้นถ้าให้ผมเดานะน่าจะประมาณ หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือจะชนะแบบเฉือนไปเลย สองหนึ่ง สำหรับลิเวอร์พูลและทุกคนคิดเห็นกันบ้างครับสำหรับเกมนี้คิดว่าลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถเก็บ สาม แต้มได้หรือเปล่า หรือยังคงอาถรรพ์ไว้นะครับในการไม่ชนะมาดริดต่อเนี่ยก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ